สวัสดีครับ ผมบาสเองนะครับ ดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้เป็นตำรวจอยู่ วันนี้อยากมาแนะแนวพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยากสอบเข้ามาเป็นตำรวจตม.หรือว่าอยากสอบเลื่อนขั้นนะครับ แน่นอนครับยังไงต้องใช้ภาษาอังกฤษอย่างแน่นอน และการสอบเลื่อนขั้นของตำรวจ หรือการสอบเข้าตำรวจตม.ต้องใช้คะแนน TOEIC ภาษาอังกฤษ ซึ่งรู้ๆกันอยู่ว่าภาษาอังกฤษแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ผมมีติวเตอร์ที่แนะนำเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ และวันนี้ครับผมบาสได้มีโอกาสไปเรียน Caltech ที่สถาบันติวครูพี่เกต CHULATUTOR ครับ เอาตรงๆผมว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีมากเลยนะครับ จะเป็นพื้นฐานแบบ grammar ใหม่หมดเลยครับ ส่วนเนื้อหาจะแบบกระชับมากครับ และมีการอัปเดตข้อสอบ TOEIC ใหม่ๆให้กับคลังเราด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับได้ไปเรียนมาแล้วรู้สึกโอเค แล้วก็เยี่ยมมากครับสำหรับคอร์สนี้ เลยอยากจะมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยากสอบเข้ามาเป็นตำรวจ หรือใช้คะแนน TOEIC ในการสอบเลื่อนขั้น สอบเข้าไปเป็นตำรวจตม.คอร์สครูพี่เกต CHULATUTOR ครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ไปเรียนกันเยอะๆแล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ